ครับ สวัสดีครับ ผมวัลลภ หมื่นโฮ้งนะครับ ก็ได้มาออกรถที่ศูนย์ฟอร์ดแพร่นะครับ พวกพี่สายนะครับ พวกเซลล์นะครับ มาแนะนำให้นะครับ ก็เลยตามมาดู ก็ประทับใจนะครับ ก็โดยต้นทุนตัวเองก็เล็งรถฟอร์ดอยู่แล้วนะครับ รถนะครับฟอร์ดนี่ก็เห็นมาก็เริ่มตอนนี้บ้านเราก็ใช้กันเยอะนะครับ คุณภาพอะไรประมาณนี้นะครับเนาะ ตัวเองก็เลยมาลองขับสัมผัสดู ลองมาขับดูนะครับ ก็ประทับใจนะครับ ก็เลยตกลงเลยซื้อฟอร์ดใช้ดูบ้างครับเนาะ อย่างอื่นก็ลองใช้มาบ้างละครับ เซลล์ที่แนะนำแล้วทีมงานนะครับ ผู้คนบริการดีมากนะครับ ประทับใจนะครับ ยังไงก็ลองมาดูกันนะครับ ว่าฟอร์ดดีจริงไหม ลองดูนะครับ ครับผมครับ
บ๊ายบาย ขอบคุณเจ้า ขอบคุณเจ้า